สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ ว่า ไออีเน่าในสองคนผัวเมียเนี่ยจะมาพูดเรื่องอะไรจะมากล่าวหาอะไรสาวิตรีอีกกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานได้ยินเขาว่ามาแต่เรียกร้องให้สาวิตรีเอาหลักฐานมายืนยัน
ก็เหมือนกับกรณีที่ ขายผ้าสามเด้งค่าหมอลำสองสามเด้ง เอ่อค่าอะไรอีกล่ะหาหมออ่ะก็พูด
มันมันเป็นนวัตกรรมของการขายผ้ารูปแบบใหม่หรือเปล่าฮะที่มันเกิดการคิดค้นขึ้นมา
อันนี้คุณเอฟิกลองพูด
หรือยังไงฮะ <laughs> คือคือการขายผ้าที่พิลึกพิลั่นมากใช่ไหม
อืม
เออ
ทีนี้
ค่ะอีเน่าในกับไอ้เน่าในสองตัวผู้ตัวเมียสองตัวนี้นะคะ มานั่งพูดทุกเรื่องค่ะก็เหมือนกับการขายผ้าสองเด้งสามเด้งเหมือนกับเงินหมอลำสองเด้งสามเด้ง เงิน ค่าเจ็บไข้ได้ป่วยลูกเข้าโรงพยาบาลสองเด้งสามเด้งคุณฟังจากเขาพูดบางครั้งนั้นคุณเคยเห็นหลักฐานไหมคะ คุณเคยเห็นหลักฐานไหมกรณีที่บูมมาพูดอุ้ยนี่ขอหมอลำสองเด้งสามเด้ง ขอโทษนะคะตอนนั้นบูมออกจากสาวิตรีแล้วไม่มีทางที่จะได้รู้เรื่องราวว่าใครให้มาอะไรกี่เด้ง แต่ตัวบูมเองเนี่ยสิ อีตอนที่จัดหมอลำแล้วก็มีการโปรโมทมีมาลัยออนไลน์ออนไลน์อะไรกัน พอได้ไม่พอค่าหมอลำ ก็มาบอกกับสาวิตรี จะออกกันจ่ายคนละครึ่งแต่ตอนหลังเวลามาพูดก็พูดว่าตัวเองจ่ายไปคนเดียว ทั้งๆที่มีพยานอื่นรู้เห็น ว่าเขาแบ่งจ่ายคนละครึ่งแล้วก็เห็นว่าบูมพูดไม่ตรงกับความจริงมาแล้ว วันนี้พอบูมพูดว่าอุ้ยค่าหมอลำสองเด้งสามเด้ง พอเสือพูดว่าอุ้ยเนี่ยเอารูปลูกมาแล้วคนนู้นคนนี้ก็ให้เงินค่าไปหาไปหาหมอไม่รู้กี่เด้ง เสือเอาสลิปมาสิ ไอ้ที่เอารูปลูกมาให้ดูนั่นน่ะดิฉันก็อธิบายแล้ววันหนึ่งกำลังคุยกันอยู่ คุยคุยกันติดพัน ปุ๊บสาวิตรีบอกเดี๋ยวหนูต้องไปแล้วนะแม่ ดิ้งไม่ค่อยสบายแล้วเขาก็ถ่ายรูปให้ดูว่าเขาต้องไปจริงๆไม่ไม่ใช่ว่าไม่อยากคุยกับเราแล้วก็เออหาเรื่องเขาแค่ยืนยันว่าเขาติดธุระเขามีเรื่องต้องไปดูแลลูกจริงๆต้องไป แค่นั้นเองจริงๆค่ะแล้วไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วดิฉันก็ไม่เคยโอนเงินให้อ๋อเหรอดุ๊กดิ้งไม่สบายเอาโอนไม่เคยค่ะเสือก็ไม่เคยเหมือนกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาส่งรูปมาก็คือเสือเรียกถาม แต่เวลามาเล่ามาเล่าว่ายังไง เนี่ยลูกลูกไม่สบายส่งไปคนนี้นี่นี่นี่แล้วทุกคนก็โอนเงินเอาหลักฐานมาค่ะปากขี้เหี้ยปากเน่าเน่าจะพูดเรื่องขี้เหี้ยยังไงมันก็พูดได้เหมือนไออีเน่าในตัวผู้กับตัวเมียนี่แหละค่ะ แล้วก็ออกว่าเออเราก็ไม่เคยรู้แล้วแต่ได้ยินเขาพูดมา คุณกล่าวหาสาวิตรีทุกวันจากที่ได้ยินเขาพูดมาแล้วก็เรียกร้องว่าสาวิตรีต้องพิสูจน์ตัวเองว่าตัวเองบริสุทธิ์ คุณสอนกฎหมายคุณอ้างว่าคุณมาสอนกฎหมายเริ่มจากตรงนี้คุณต้องรู้ว่าใครเป็นผู้กล่าวหาคนนั้นต้องพิสูจน์ค่ะ อย่างนี้พอทุกวันพอวันรุ่งขึ้นพอพิสูจน์เรื่องนี้ได้ปุ๊บก็โอ้วันก่อนเนี่ยเธอไปนอนเอากับใครเข้าใต้สะพานใช่ไหมอีต่ายมันพูดอยู่ฉันได้ยินเอาหลักฐานมาที่ไม่ได้ไปนอนแบกับใครใต้สะพาน ถ้าเป็นเรื่องแบบนี้ขึ้นมาวันๆสาวิตรีไม่ต้องทำเหี้ยทำหาอะไรเลย ใช่ไหมคะ ตัวคุณกล่าวหาคนอื่นเนี่ย แล้วเรียกร้องให้คนเชื่อถือคำพูดคุณเพราะว่าคุณเป็นชนชั้นสูงคุณเป็นอาจารย์ในขณะที่สาวิตรีเป็นหญิงชาวบ้านต้องตรากตรำทำงาน เป็นคนที่ไม่เคยรู้จักอัยการไม่รู้จักทนายไม่รู้จักตำรวจพอเห็นเข้าก็เลยหลงไหลเครื่องแบบคุณนั่งพูดกันอย่างนี้คุณไม่ละอายปากบ้างเหรอคุณเป็นใคร คุณเป็นใครนั่งอยู่หลังบ้านปกปิดตัวเอง แล้วก็ออกมานั่งกล่าวหาคนอื่น และกล่าวหาคนอื่นในข้อหาหนักๆด้วยนะ หาว่าเขาขายผ้าวน ตอนไอ้พวยมันขายกาแฟลมคุณเคยแหกปากพูดอะไรบ้างไหมคะหรืออมลูกอัณฑะไอ้พวยอยู่เลยพูดไม่ได้
เนี่ยทางช่องคุณโหช่องต่างๆ เอฟ ซี บอกว่าเป็นความไม่ซื่อสัตย์ในการค้าขาย
อา
ค่ะและอีคุณโห อี เอฟ ซี ของอีคุณโหอะไรพวกเนี้ย เห็นหลักฐานหรือยังคะที่เขากล่าวหาว่าสาวิตรีเนี่ยไม่ซื่อสัตย์ในการค้าขายไม่ใช่ว่าปากไอเสือลายหมาพูดแล้วทุกคนก็ต้องเชื่อ ก็เห็นอยู่ว่ามันโกหกพกลมมากี่รอบแล้ว มันโกหกพกลมมากี่รอบแล้วไอ้ผู้ชายที่รอให้ผู้หญิงโอนเงิน เข้าบัญชีเพื่อจะไปจับจ่ายใช้สอยแสดงตนเป็นป๋าเนี่ย คุณเชื่อมันเลย ผู้ชายที่บุมน้อยเคย ตราหน้าว่าเป็นแมงดาปีกทองแล้ววันนี้จูบปากกันจุ๊บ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 ขอโทษนะ คุณเชื่อมันเหรอ เชื่อปากเปล่าเหรอคะ คุณกล่าวหาเขาคุณเอาหลักฐานมาสิ แล้วใครที่โดนสาวิตรีหลอกก็ช่วยไปแจ้งความค่ะปล่อยให้สาวิตรีหลอกอยู่ได้ยังไงสาวิตรีเป็นผู้หญิงชาวบ้านธรรมดาจบแค่ม หกไม่ได้เคยทำงานนั่งโต๊ะอะไรมากมายวันวันหนึ่งตรากตรำทำงานเพิ่งมาไม่ต้องตรากตรำมากมายนะก็หลังจากที่ลูกเสียชีวิตแล้วก็เริ่มไม่มีเวลาต้องไปทำมาหาเงินสู้คดีโดยการทำออนไลน์อย่าบอกนะคะว่าสาวิตรีไม่ได้ต้องจ่ายอะไรเลยในการสู้คดีเธอเป็นโจทก์ร่วมเธอต้องจ้างทนายเธอต้องมีค่าโสหุ้ยอะไรหลายๆอย่าง แต่พวกคุณเนี่ยมากล่าวหาว่าเธอทำมาหากินไม่ซื่อสัตย์ขายผ้าวนๆคนไหนโดนขายผ้าวนถ้าสมมุติว่ามี เอฟ ซี คนหนึ่ง เอฟ ผ้าให้ แล้วบอกว่าพี่ไม่เอาหรอกพี่อยากจะช่วยหนูเอาไปขายต่อให้ได้กำไรสองเด้งอันนั้นเป็นปรารถนาของ เอฟ ซี จะถือว่าโกง เอฟ ซี ได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นไอ้ เอฟ ซี คนไหนที่คิดว่าตัวเอง F ของแล้วไม่ได้ของสาวิตรีเอาไปวนขายก็ให้มันยกมือขึ้นแล้วก็ไสหัวไปที่โรงพักใกล้บ้านที่สุดไปแจ้งความจับพัชรมนพัชรพัฒน์ค่ะ ไปแจ้งความจับเลย ไออีหน้าไหน ที่ถูกโกงถูกหลอกไปแจ้งความค่ะ อย่าปล่อยมันไว้ถ้าพัชรมนเป็นคนเลวเป็นคนโกงจริงๆแต่อย่าเอาแต่มานั่งพูดว่าคนนั้นก็พูดกันคนนี้ก็พูดกันก็พูดกันหลายคนแปลว่ามันต้องจริง เพราะอย่างนั้นเนี่ยถ้าคิดอย่างนั้นนะครับที่เขาพูดกันว่าคุณสองคนผัวเมียเนี่ย ขึ้น stream แล้วก็นั่งเอากันอยู่หลัง stream เนี่ยซีซีซาซาเนี่ยมันก็ต้องเป็นเรื่องจริงสิครับเพราะเขาพูดกันหลายคนมากเลยนะ ไม่ใช่พูดกันแค่คนเดียวนะ
อืม คือ
เงี้ยฮะเงี้ย
อันไหนลอง ลองอธิบาย
ขายผ้าวนกันเนี่ยแหละอันนี้ข้อเท็จจริงเนี่ยเท่าที่ฟังมาเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะไอ้เน่าในตัวผู้ก็ หลุดออกมาแล้วว่าข้อเท็จจริงเท่าที่ฟังมา นั่นคือไปฟังจากคนพูดมา อย่างนี้นะคะไอ้เน่านายชายถ้ามีคน พูดว่า เฮ้ยแม่ไอ้เน่านายชายมันเป็นกะหรี่มาก่อนนะ คุณจะเชื่อไหมคะคุณจะกลับไปถามแม่ไหมแม่แม่ครับแม่ครับมีคนเขาพูดกันเยอะเลยนะเท่าที่ฟังมาเขาบอกแม่เป็นกะหรี่จริงไหมครับแม่คุณจะเชื่อไหมคะ คุณจะเชื่อไหม ที่ฉันพูดมันรุ่นๆพูดมันหยาบๆอย่างนั้นมันจะได้จี๊ดใจเพราะวันๆหนึ่งพวกคุณ อ้างตัวเป็นผู้ดีกระแดะดัดจริตกันเหลือเกินเฮียเฮียฮ่าฮ่าฮ่าอยู่อย่างเงี้ย แล้วมาใส่ร้ายใส่ความสาวิตรีไม่เว้นวันเอาแค่เท่าที่ฟังมา สิ่งที่คุณกล่าวหาเขามันร้ายแรงนะคะถือตัวว่าคุณหลบ หลังม่านไม่มีใครรู้ว่าคุณสองคนเป็นใครไม่มีใครทำใช้กฎหมายเล่นงานคุณได้ คุณนึกจะใส่ร้ายอะไรโดยที่เท่าที่ฟังมาเอ๊ะคนนั้นช่องนั้นพูดอย่างนี้ช่องนี้พูดอย่างนั้นคุณเคยขอดูไหมไหนคนไหนบอกว่าเอฟผ้าแล้วไม่ได้แล้วสาวิตรีเอาไปขายต่อเรื่องราวมันเป็นยังไงในหลักฐานมีไหมสลิปที่โอนเงินไหลอยู่ไหนคุณถามบ้างไหมคะ เหมือนอย่างที่บอกเนี่ยถ้าสมมติว่ามีคนมาบอกนี่เฮ้ยเอ็ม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 มึงรู้หรือเปล่า ว่ามึงคลอดมาจากรูหีแม่มึงที่เป็นกะหรี่แล้วก็โดนทิ่มไปไม่รู้เท่าไหร่เนี่ย คุณจะเชื่อเลยไหมคะหรือจะไปขอดูหีแม่แม่ขอดูหน่อยนะครับว่ารูแม่บานขนาดที่จะเป็นกะหรี่ได้ไหม เอาพูดกันอย่างเงี้ย อุ้ยยานหยาบยานหยาบรับไปได้รับไปได้ก็ช่างหัวพ่อมึงสิ
แล้วก็เท่าที่มีคนมาให้ข้อมูลเนี่ยนะฮะ ก็เป็นลักษณะคล้ายๆกับว่า เวลาเขาขายของเนี่ย เอ่อมันก็มีลูกค้าอยู่หลายกลุ่มอะนะฮะซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยความมุ่งหมายในการซื้อของเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน นะบางคนก็ซื้อเพื่ออยากจะได้ผ้าเอาไปใช้งานจริง ถูกไหมบางคนก็ซื้อเนี่ยไม่ได้เอาไปใช้งานจริงหรอกแต่ต้องการเอาจะเอาไปแจก นะ นะบางคนก็ ซื้อผ้า อ่า ซื้อเอาไปเป็นพิธีนะแล้วก็จ่ายเงินไปจำนวนที่เยอะกว่าราคาผ้าหลายเท่าแล้วก็บอกว่าอ่านี่เอามอบให้อะไรเงี้ย แล้วก็ผ้าจำนวนที่เขาไม่ได้ขายจริงนั่นแหละ นะก็เอามาวนนะอีกรอบหนึ่ง นะแม้กระทั่ง อ่า ข้อเท็จจริงเป็นเช่นใดไม่ไม่ทราบนะแต่ว่า
นี่ไงคะข้อเท็จจริงเป็นเช่นไรไม่ทราบมึงยังไม่ทันรู้ไอ้เหี้ย มึงยังไม่ทันรู้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรแต่มึงเอาออกมาพูดเอาออกมาว่าว่าเขาขายผ้าวนพอขอคำอธิบายก็ไม่มีเหี้ยอะไรเลยบางคนก็ซื้อผ้าเพราะอยากได้ บางคนก็ซื้อผ้าเพราะอยากแจกอันนี้ยังยังไม่เข้าเรื่องวนนะ บางคนก็ ให้เงินมาเกินผ้าที่ซื้อแล้วก็บอกว่าให้ช่วยนั่นช่วยนี่ แล้วไอ้ผ้าก็ไม่เอาก็ให้เขาไปดิฉันก็เพิ่งเล่าไปว่าถ้าเป็นเจตนารมณ์ของคนซื้อ เขาซื้อแล้วเขาก็เตรียมจะส่งแล้วก็บอกว่าพี่ไม่เอาผ้าหรอกพี่อยากซื้อช่วยหนูเอาเก็บไว้ขายต่อจะได้ได้เงินมันก็เหมือนกับไอ้กาแฟลมของไอ้พวยแต่อย่าลืมว่ากาแฟลมของไอ้พวยเนี่ย มันบอกว่ามันจะเอาไป บริจาคเอาไปแจกเอาไปทำทานทำนู่นทำนี่หนึ่งพันกล่องมีคนซื้อกาแฟหนึ่งพันกล่องแล้ว ปฏิเสธออกมาว่าไม่เอากาแฟ จะให้เอาไป ถวายไอ้จิตหงุดหงู และไอ้กาแฟที่ถวายจิตหมูก็บอกกันว่าเดี๋ยวจะเอาไปแจกตามวัดตามโรงเรียนตามนู่นตามนี่ แจกไปร้อยกล่องค่ะกาแฟพันกล่องแจกไปร้อยกล่องเหลือเก้าร้อยกล่องไปไหนเอามาวนขายค่ะ นะคะ ไอ้เน่าใน ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยเคยพูดถึงตรงนี้บ้างไหมคะแต่กรณีของ สาวิตรีเนี่ย คนที่เขาซื้อมีคนเดียวสองคนมีมีน้อยมากนะคะที่ซื้อแล้วบอกไม่เอาผ้าให้เอาเอาไปเอาไปขายต่อเอากำไรจริงๆอยากช่วยอย่างนี้ ซื้อแล้วให้ตังเกินไอ้เกินนี่ก็ช่วยค่าค่านั้นค่านี้มันเป็นเหมือนกับ เอ เอฟ ซี พอทอมันก็ทำกันแต่สาวิตรีเนี่ยใครซื้ออะไรเขาจะรายงานตรงใครให้มาเป็นอะไรยังไงเขาก็จะพูดตรงเขาจะก็จะชี้แจงทั้งหมดนะคะ แต่คุณบอกว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงคุณไม่รู้แต่คุณเอามานั่งชี้หน้าว่าสาวิตรีแล้ว
ข้อข้อเท็จจริงจากคนที่อยู่ใกล้ชิดเขาบอกว่าแม้กระทั่ง ผ้าที่ เอฟ ซี เนี่ยซื้อให้แม่ตัวเองเนี่ยก็ไม่วายเอามาวนขายอีกรอบหนึ่งอันเนี้ยเท็จจริงเป็นประการใดเนี่ยเจ้าตัวต้องมาอธิบายนะ
กล้ากล้าไหมล่ะ
อืม
ก็น่าจะกล้ามั้งเขาอาศัยความด้านชน
อืม อืม
อ่าไม่ได้อาศัยความสำนึก
อืม
หรือการชี้แจงแต่อาศัยความด้านแล้วชนเลย
อืม
เนี่ยแหละค่ะคือกล้วยนี่แหละค่ะคือแม่ค้าออนไลน์
คุณเป็นนักกฎหมายคุณก็รู้ว่าใครกล่าวหาคนนั้นต้องแสดงพยานหลักฐาน ให้เห็นชัดว่าคนที่ถูกคุณกล่าวหานั้นมีการกระทำผิดจริงคนกล่าวหาต้องพิสูจน์ค่ะ ไม่ใช่คนถูกกล่าวหาจะต้องมาออกมาพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองไม่งั้นวันวันหนึ่งก็นั่งกล่าวหาถ้าอีตายเดี๋ยวก็ลุกขึ้นมา อีสาวิตรีไปยืมเงินยายอีสาวิตรีไปนู่นไปนี่อีสาวิตรีไปด่าพ่ออีสาวิตรีไปตบแม่อย่างงู้นอย่างนี้วันวันหนึ่งสาวิตรีไม่ต้องทำอะไร ใครใส่ร้ายยังไงสาวิตรีต้องมาพิสูจน์คนไหนใส่ร้ายสาวิตรีคนนั้นต้องพิสูจน์ค่ะ แต่เรื่องนี้มีคำตอบแล้วดิฉันทำคลิปไปแล้วไปแหกขี้ตาดูนะคะ ยายเอาผ้าให้สาวิตรียายเป็นคนเสนอเองว่าเอาของยายไปขายก่อนแล้วกันถ้าลูกค้าต้องการ เอาไปให้ลูกค้าดูก่อนเอามาเอามาให้หกผืน ลูกค้าเอฟไปสองผืนสาวิตรีคืนไปให้สี่ผืน แต่ยังพูดกันว่าเป็นหนี้หกผืนเป็นหนี้หกผืนส่วนอีหน้าม้า อีบิด แปดบิดอยู่เยอรมันนั่นน่ะก็บอกว่าเป็นสิบผืนคือพูดกันไปเรื่อย และไอ้เน่าในสองตัวผู้ตัวเมียนี่ก็เอามาพูดต่อสาวิตรีต้องออกมาตอบสาวิตรีต้องออกมาตอบช่องนั้นพูดอย่างนี้ช่องนี้พูดอย่างนี้มีช่องเหี้ยๆอย่างนี้กี่ช่องคะโหระพาจันสีอีหน้าม้าอีโรสสตอรี่อีไอไหลอีตาย วันหนึ่งถ้าทุกคนกล่าวหาหกเรื่องต่างกัน วันละหลายข้อกล่าวหาสาวิตรีต้องทำมาหาอะไรไหมคะเนี่ยต้องทำมาหาแดกไหม คุณกล่าวหาคุณก็ต้องพิสูจน์ เหลือสองผืนนะสาวิตรีคืนให้ด้วยการจ่าย ค่ารักษาพยาบาลให้น้องคนเล็ก ยายสมควรมาขอให้พาน้องคนเล็กไปหาหมอก็ไปด้วยกันทั้งหมดยายสมควรบอกจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลเองสาวิตรีบอกไม่ต้องผ้างวดนั้นของแม่หนูยังไม่ได้ให้เงินแม่เลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหนูจ่ายตรงนี้เองก็ถือว่าตรงนั้นเนี่ยก็เจ้ากันไป สาวิตรีจ่ายค่ารักษาพยาบาลไปสี่พัน จากนั้นก็พาไปกิน อาหารเย็นอีกสองพัน ผ้าสองผืนที่เอาไปนะมันถึงสี่พันไหมคะมันไม่ถึงหรอกค่ะ แต่สาวิตรีก็บอกแม่ว่าไม่ต้องอยากจะจ่ายให้น้องอยู่แล้วแล้วตรงนี้ก็ขอให้คิดว่ากลบกันไปกับที่เอาผ้าแม่มาสองผืน ยายก็รับรู้ยายก็โอเค แต่วันนี้ปล่อยให้ลูกสาวคนที่สามมานั่งทวง ปล่อยให้อีเยอรมันเชฟเฟิร์ดทวงปล่อยให้ไอ้เน่าในสองตัวผัวเมียทวง พวกคุณก็ข้อที่จริงเป็นยังไงไม่รู้นะแต่สาวิตรีต้องมาตอบ คุณกล่าวหาเขาคุณก็ต้องพิสูจน์ค่ะ ที่หลังอย่าทำสันดานชั่วๆแบบนี้อีกนะคะ ว่าคนอื่นเขาเน่าในแต่คุณนี่ใจนี่ฟอนเฟะจริงๆเลย ใจคุณนี่แม่ง หยาบเน่าเสื่อมสถุน